อันนี้น้องเป็นเล็บจิกมานะคะ คือเล็บยาวจนจิกเข้าเนื้อ เจ้าของก็บอกอยู่ว่าน้องเจ็บขา แต่เจ้าของน่าจะไม่รู้ว่าเกิดจากเล็บจิกนะคะ นี่เห็นไหม เดี๋ยวช่างจะตัดออกให้ดู แล้วก็ เดี๋ยวหลังก็คงต้องให้เจ้าของดู แลต่อเนื่องนะคะใจเย็น โอ้ลึกด้วย ดูนะคะ นี่คือ จิ้มเข้าไปในเนื้อน้องเซนหนึ่งนะคะ นี่คือที่ช่างดึงออกมา แล้วสักพักมันจะมีเลือดเสียไหลออกมานะคะ เจ้าของจะต้อง ใส่ยาให้ต่อเนื่องไม่งั้น นู่นทะลักออกไปทะลุออกไปแล้ว นี่ไงเลือดเสีย จะเป็นเลือดที่น้ำเหลืองน้ำหนองปนกันอยู่นะคะ เจ้าของบอกอยู่ว่าน้องเจ็บขาแต่เจ้าของไม่รู้ว่าเกิดจากสาเหตุอะไรให้ช่างดูให้หน่อยก็เนี่ยก็คือสาเหตุน้องนะคะ ก็เหมือนกับเหมือน
หมามาอาบน้ำตัดขนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะน้อง
น้องมีปัญหาผิวหนังมาดูใกล้ๆผิวหนังเป็นขุยเห็นไหมเพราะว่าน้องแก่แล้วด้วยแล้วก็อาจจะเป็นเพราะการหมักหมมสังกะตัง ก็เลยทำให้น้องเป็นแผลขุย เดี๋ยวจะตัดสั้นให้นะคะเดี๋ยวมาดูกัน อันนี้น้องเป็นเล็บจิกมานะคะ คือเล็บยาวจนจิกเข้าเนื้อ เจ้าของก็บอกอยู่ว่าน้องเจ็บขา แต่เจ้าของน่าจะไม่รู้ว่าเกิดจากเล็บจิกนะคะ นี่เห็นไหม เดี๋ยวช่างจะตัดออกให้ดู แล้วก็ เดี๋ยวหลังก็คงต้องให้เจ้าของดูแลต่อเนื่องนะคะใจเย็น โอ้ลึกด้วย ดูนะคะ นี่คือ จิ้มเข้าไปในเนื้อน้องเซนหนึ่งนะคะ นี่คือที่ช่างดึงออกมา แล้วสักพักมันจะมีเลือดเสียไหลออกมานะคะ เจ้าของจะต้อง ใส่ยาให้ต่อเนื่องไม่งั้น นู่นทะลักออกไปทะลุออกไปแล้ว นี่ไงเลือดเสีย จะเป็นเลือดที่ น้ำเหลืองน้ำหนองปนกันอยู่นะคะ เจ้าของบอกอยู่ว่าน้องเจ็บขาแต่เจ้าของไม่รู้ว่าเกิดจากสาเหตุอะไรให้ช่างดูให้หน่อยก็เนี่ยก็คือสาเหตุน้องนะคะ แล้วเหมือนกับเหมือนจะเล็บหลุดไปแล้วไหมหรือยังไงเนี่ย เออใช่นี่ไง เล็บหลุดไปเลยเพราะว่าอักเสบหนักเลยโอ้ เดี๋ยวดูให้นะคะ อืม
เงา
อืมอันนี้คือมันเป็นจิกทะลุไปเลยนะคะมันทำให้โคนนิ้วน้องอักเสบ
อักเสบบวมแดงนะตรงนั้นน่ะไม่ใช่ว่าช่างพี่ช่างตัดนะเจอเลือดนะ
บวมแดงบวมไปเลย อืมทะลุไปเลย เดี๋ยวมาดูกันอีกทีนะคะหลังจากโกนขนใส่ยาให้แล้ว
เสร็จแล้วนะคะ หลังจากที่อาบน้ำตัดขนนะ ก็จะได้ประมาณนี้เลยนะคะ ร้านอาบน้ำตัดขนน้องหมาน้องแมวซาลอนในสวนเกษตรมขนะคะ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หก หก สี่ ศูนย์ สี่ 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 สาม นะคะ รายได้ส่วนหนึ่งพี่ช่างใช้ในงานจิตอาสา ตัดขนให้น้องหมาจรและน้องหมาพิการตามมูลนิธิต่างๆนะคะ อนุโมทนาบุญร่วมกันนะ ดื้อดิ้นดุกัดสะบัดเหวี่ยงวีนพี่ช่างรับหมดนะคะ กลับบ้านได้